ถ้าช่วงก่อนตาย ใครได้ยินได้ฟังคำตถาคต ก่อนสิ้นชีวิตคือช่วงมรณกาเล สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำเนี่ยที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น ใครสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำสิ้นแล้ว ก็จะละสังโยชน์ห้าเบื้องสูงได้ คือจะเป็นอรหันต์ สามกรณี หนึ่งได้ฟังคำ จากตถาคตโดยตรง อันที่สองไม่ได้เห็นตถาคตหรอก แต่ได้ฟังจากสาวกของตถาคต อันที่สามไม่ได้เห็นตถาคต ไม่ได้เห็นสาวกตถาคต แต่ตัวเองเนี่ยใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะในกาละอันควร ก็รอด และผลคือ ศพผู้ตายจะผิวพรรณผ่องใส ลองไปดูตัวอย่างของศพที่ผิวพรรณผ่องใสสักนิดหนึ่งว่า สีแบบไหน สีจะประมาณประมาณเปลือกกล้วยหอมเนี่ยเหลืองๆออกมา